สวัสดีค่ะผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนามาติดตามภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะกองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยการเคลื่อนที่ 45 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาให้การสนับสนุนเครื่องจักรกลได้แก่รถเกลี่ยและรถบดพร้อมพลขับในการปรับพื้นที่หน้าดินลานกิจกรรมบริเวณข้างสระน้ำห้วยเยี่ยวที่มีสภาพเป็นหลุมเป็นบ่อซึ่งเป็นการเตรียมพื้นที่ให้มีหน้าดินพร้อมสำหรับการสร้างอาคารสำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลสาครโดยการปรับหน้าดินให้สม่ำเสมอไร้วัชพืชหินกิ่งไม้หรือวัสดุอื่นๆที่อาจทำให้การเข้าไปใช้พื้นที่นั้นลำบากพร้อมบดอัดหน้าดินให้เรียบแน่นเพื่อป้องกันการยุบหรือการทรุดตัวระหว่างการทำการก่อสร้างหรือหลังก่อสร้างเสร็จณองค์การบริหารส่วนตำบลสาครอำเภอท่าแพจังหวัดสตูลและนี่ก็เป็นภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนจบข่าวพิสมัยคำอรุณอ่าน